จักรสี่ทำดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญสี่อย่าง หนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะ อยู่ในประเทศอันสมควร สอง สัปปุริสูปัสสายะ คบสัตบุรุษ สาม อัตตสัมมาปณิธิ ตั้งตนไว้ชอบ สี่ ปุเพกตบุญญาตา ความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน ทำสี่อย่างนี้ดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญจึงเรียกว่าจักธรรม ตัวอย่างข้อสอบ จักรสี่ทำเป็นดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญ เรียกว่าอะไร ปุเพกตปุญญาตาหมายความว่าอย่างไร ตอบเรียกว่าจักธรรม หมายความว่าความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน ทำดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญเรียกว่าอะไรจงตอบมาสองข้อ ตอบเรียกว่าจักได้แก่ หนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะ อยู่ในประเทศอันสมควร สอง สัปปุริสูปัสสยะ คบสัตบุรุษ สาม อัตตสัมมาปณิธิ ตั้งตนไว้ชอบ สี่ ปุเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน เลือกตอบเพียงสองข้อ ตัวอย่างข้อสอบ ทำสี่อย่างดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญข้อว่า คบสัตบุรุษคือคนดีนั้นจะนำไปสู่ความเจริญได้อย่างไร ตอบเมื่อคบสัตบุรุษแล้วย่อมเป็นเหตุให้คิดดีพูดดีทำดีอันก่อให้เกิดความสุขความเจริญทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน ทั้งยังให้ถึงความเจริญอย่างที่สุด คือพระนิพพานได้